งานลาดดีกว่าเป็นพนักง,งานเอกชนและยังตีที่3ก็จะเมนสมาร์ทโฟนมีประโยชน์ต่อาการศึกษาแนวใดกาต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาสิไปแข่งขันขนครหลวงคันว่าเขาไม่มั่นใจเขากลัวาสามารถต่อสู้กับขเดใจาได้เขาต้องมีความมั่นใจก็มีความมั่นใจแล้วก็จะหให้ดีที่สุดว่าเพื่อว่า,าให้เสียหน้าเสียตาของเพียนแล้วก็ให้เป็นความภาคภูมิใจของเพียนเพื่อญาติเอามูลเสื้อเส,อเสม้ปีกานี้กลับมา แน่นอนอยู่แล้วน,น้นองๆมีความมั่นใจตัวทีมน้องหลายเพราะว่าได้ผ่านอุปสรรคและหลายอย่างมาพร้อมกันแล้วซึ่งในความมั่นใจตอนนี้ก็มีเกือบ80%เซเลยทีเดียวและตอนนี้จะเร้อมเมพ้อมให้ตัวเองนี้มีความมั่นใจฮอตล้อเพื่อจะไปแข่งขันกับคู่แข่งขันที่ดีได้สนะถาน,นีโทรภาพนักหลวงวิญญทร์่วมกับมูนิธีเจียงสมบูรณ์คันขอเชิญ์ทานติดตามหับสมร้อยการ เวทีวาที VTE9 การแข่งขันโตวาทีจะจัดขึ้นในวันที่14มีนา2 0 2 0สาวที่สตูดิโอสถานีโทรภาพนครหลวงวิจารณ์พบกับทีมแข่งขันระดับมัธยมจาก8ปดหงเฮียนดังในนครหลวงวิจาร์มอสองพรสวรรค์ส้นเพามอสปาฏนามอสเวินคำมอปายมิทภาพเชงจันทร์โฮจิมิน มอสโอมีสภาพเลาาเวียดน้ำม,มอสอวันใหม่มอสอนาซอและมอสอสุขสวัส์ตึงแต่ลองเฮียนพร้อมแล้วที่จะมาประซันฝีปากวัฒศิลป์ยกหลักฐานมาอ้างอิงโต้แยงยัตีด้วยเหตุและผลและติดตามเทปการแข่งขันของแต่ละทีมได้ผ่านทางทรภาพนักขอหลงวิจารณ์องเก้าว